สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้า พาออกมาฟังเสียงนกร้องตอนสายๆนะคะ มีดอกไม้งามที่เมื่อวานนี้ป้าเอามาปลูกเพิ่มสองกระถางนะคะ ก็คือ กระถางนี้กับกระถางนี้นะคะ สองกระถางนี้ที่ป้าเอามาปลูก เมื่อวานนี้ ที่เราไปเที่ยว กับคุณลุงนะคะ ไปทำภาระธุระแล้วก็เลยไปเที่ยวที่สวน ไม่ใช่สวนที่ร้านขายไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็หยิบต้นไม้ติดไม้ติดมือมา ปกติแล้วสองกระถางที่อยู่ตรงนี้มันจะเป็นอ่างบัวเหมือนอันนี้นะคะ เหมือนอ่างบัว แต่ว่าเนื่องจาก มันไม่มีบัวนะคะ มันไม่สวย เราก็เลยต้องเอาเฟื่องฟ้ามาไว้แทนนะคะ จะได้เป็นกลุ่ม อันนี้ก็มี ตรงนั้นก็ยังมีอ่างบัวเหลืออันนึงนะคะ แล้วก็ยังมีกระถางโป๊ยเซียนนะคะ ยังมีโป๊ยเซียนอยู่ต้นหนึ่ง ที่เป็นเพื่อนกันอยู่กลุ่มนี้โซนนี้นะคะ โซนนี้ก็เป็นริม สนามหญ้าเทียมนะคะ เป็นริมสนามหญ้าเทียมที่ เราใช้เป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจใน ตอนเย็นในยามเย็น หรือยามที่เราว่างจากงาน ถ้าวันไหนทำงานอยู่ที่บ้าน เหมือนวันนี้ป้าเปียกก็ทำงานเอกสารอยู่ที่บ้านนะคะ อยู่บนบ้านก็ถือโอกาสพักผ่อนไปด้วย เวลาที่ว่างนิดนึง ป้าก็แวบลงมาเพื่อที่จะมาดูดอกไม้ให้ชื่นใจ มานั่งชมดอกไม้ ฟังเสียงนกร้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศที่ให้ความรู้สึก สดชื่นแจ่มใสสบายใจได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ที่นี่ก็นอกจากกระถางดอก เฟื่องฟ้าแล้วนะคะ ก็ยังมีต้น จันผา จันผาแล้วก็จะมีต้นอันนี้มันไม่โตสักทีเนาะปาล์มแชมเปญนี้นะคะปาล์มแชมเปญยังเหลือ3ต้นนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ เนี่ยต้นหนึ่งอยู่มุมนี้ นี่นะคะ ต้นหนึ่งอยู่มุมนี้ มันไม่โต เลี้ยงยากมากเลย แล้วมันก็มีหนอนชอนชัย มีปาล์มแชมเปญเหลืออยู่3ต้นนะคะ สนามหญ้าตรงนี้เมื่อก่อนนี้ป้าลงปาล์มแชมเปญต้นใหญ่ๆอ้วนๆก็มีนะ แต่เราสู้หนอนไม่ได้นะ แล้วก็ หญ้ารก เวลาที่ไม่ได้ตัดหญ้ามันก็จะรกมากอยู่หน้าบ้าน มันดูไม่สวยงามนะคะ ป้าก็เลยตัดสินใจ เทพื้นนะคะ ให้เขาปรับพื้นเทพื้นปูนให้แล้วก็เอาหญ้าเทียมมาวาง แต่กระนั้นดูสิคะเนี่ย ดูร่องรอยความซุกซนของน้องหมา ขนาดเราเก็บขยะแล้วนะ มีถุงขยะที่นี่นะคะ ถุงที่ป้าเอาเป็นถุงดอกไม้นะ เป็นถุงที่ใส่ดอกไม้มาจากทางร้านที่เราเอามาปลูกนะคะ แล้วก็ได้เก็บใส่ถุงเอาไว้แบบนี้นะคะ เก็บใส่ถุงเอาไว้แบบนี้แหละ รากไม้ที่เราเอาออกที่เราตัดแต่งใหม่นะคะ <laughs> อันนี้คือร่องรอยของน้องหมาที่ซุกซนนะคะ ก็นี่แหละ ว่าจะทำสนามหญ้าสวยๆ มีหญ้าเทียมมาวางไว้สะอาดสะอ้าน แต่ถ้าน้องหมายังอยู่ถ้าเราเลี้ยงน้องหมานะ เราก็จะไม่ได้นั่งแบบสะอาดสะอ้านหรอก ก็สะอาดทีละแป๊บหนึ่งนะคะ กวาดกวาดเก็บออกแล้วก็สะอาดบ้าง แต่ว่าไม่นานนั้นพอน้องหมามาถึงเขาก็จะไปลื้อถุงไปลื้อนู่นนี่นั่นมากัดเต็มสนาม อันนี้ก็คือเราจะต้องทำใจแล้วล่ะนะคะ ทำใจนะคะ แล้วก็ถัดจากเฟื่องฟ้าก็จะมีเข็มใหญ่นะ อันนี้นะคะคือต้นเข็มใหญ่สีชมพูนะคะ ที่คุณลุงก็ตัดแต่งเอาไว้แล้ว แต่มันก็ยังไม่เกิดยอดเห็นไหมคะ มันยังไม่มีดอกเยอะ แต่มันมีดอกเก่าที่เหลืออยู่ที่ป้ายคุณลุงเหลือเอาไว้บ้าง รอเพื่อนกว่าที่จะเกิดมาใหม่นั้นก็ขอให้มีดอกเข็มอยู่ตรงนี้บ้างนะคะ มีดอกเข็มอยู่3กระถางที่คุณลุงพยายามที่จะตัดให้มันเป็นทรงพุ่มเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ให้มันโต ไม่ให้มันเป็นต้นโต แต่ถ้าปล่อยให้โตมันก็จะโตใหญ่ขึ้น แล้วก็จะมีดอกดกสวยงามเยอะเหมือนกันนะ แต่ตรงนี้มันเป็นสนามหญ้าหน้าบ้านที่เราพอที่จะได้พักผ่อนนั่งเล่น ให้ได้ดูวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เราก็เลยไม่ให้เข็มใหญ่นี้มันโตขึ้นเอาไว้เป็นทรงพุ่มที่กระถางเล็กๆตรงนี้ก็พอนะคะ พามาฟังเสียงนกร้อง แล้วตรงนี้นี่ตรงที่ชอบมากเลยก็คือบนต้นของปาล์มล้างขวดต้นนี้แหละแปรงนะคะ ต้นแปรงล้างขวดนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลย ป้าชอบนะ ดอกมันดก ก็ชอบตรงที่ดอกดกนี่แหละนะคะ แล้วก็ออกดอกตลอดปีนะคะ พอช่อดอกอันนั้นร่วงไป แล้วก็จะมีช่อดอกใหม่ ขึ้นมาแทนนะคะ ดอกเก่าร่วงไปดอกใหม่ขึ้นมาแทนจะเป็นอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะคะ ตลอดปีเลย มันก็เลยทำให้สวนของเราไม่ขาดสีสันนะคะ ที่สวนตรงนี้ก็ยังมีสีสันสวยงามอยู่ตลอด มีนกน้อย มีนกใหญ่นะคะ มันแอบมาเล่น แต่ความจริงนกน้อยมีรังอยู่บนต้นนี้นะ แต่ว่านกตัวใหญ่ๆ พี่น้องเล่าสู่กันฟังเนาะ ป้าเคยเห็นนกตัวสีใหญ่ ไม่ใช่สีใหญ่สิ นกตัวใหญ่สีคราม โอ้ ตื่นเต้นจนพูดไม่ถูกเลยนะเนี่ยป้าเปียก นี่เลย นี่เลย FC ป้าพามาดู เนี่ย เวลาเงียบๆ เราอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ เราก็ต่างก็ทำงาน มันไม่มีคนออกมาตรงนี้ แล้วมันเงียบมาก แล้วมันมีน้ำใช่ไหมคะ มีแอ่งน้ำ มีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วนกมันก็แอบมาเล่นน้ำ แต่ป้าก็แอบดู แต่ถ่ายไม่ได้ ถ้าเราขยับ เนี่ย อันนี้นกพิราบหรอก อยากให้หนีมากเลย ไม่อยากจะให้มาอยู่ตรงนี้หรอก แต่ก็มาทุกวัน มาเล่นน้ำ มายังกับเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย เห็นไหม บินมาเล่นน้ำ บินมา เราเอาอาหารให้น้องหมา มันก็มาแอบกินหมดก่อนน้องหมา แล้วน้องหมาก็ใจดีมากเลย น้องหมาของป้านี่ไม่ไล่นกด้วยเด้อ ปล่อยให้นกพิราบกินอาหารเฉยเลยนะ นี่มันมาเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ คือมีนกสีคราม สีครามจริงๆ นะ สวยมากเลย แล้วป้าก็แอบดูนะคะ แอบดูนก แต่ไม่แอบถ่าย แอบถ่ายไม่ได้ นกไม่ให้ นกมันตกใจมันก็บินหนีไปนะคะ ก็เลยได้แต่แอบดูนะคะ ถ้าเราเปิดประตูออกมา ป้าแอบดูอยู่ตรงหน้าต่างเนาะ ถ้าเปิดประตูออกมานกมันก็บินไป เราก็ไม่ได้ถ่ายอยู่ดี ก็เลยได้แต่แอบดูนะคะ อันนี้บรรยากาศดีดี ป้าก็อยากจะพักผ่อน อยากทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราทำงาน มันก็ไม่ได้มาชมนกชมไม้ พอพักนิดหน่อยป้าก็แวบมา มาถ่ายคลิปไปฝาก มาฝากพี่น้องที่จะแวะเวียนเข้ามาดูนะคะ มาเยี่ยมชม มาชม มาเยี่ยมกระท่อมชมจันทร์ อย่างตอนนี้คุณลุงก็กำลังประชุมนะคะ คุณลุงประชุมอยู่ในบ้าน ประชุมที่ห้องซูมนะคะ ประชุมงานอยู่ที่บ้าน ป้าก็เลยทำงานของป้า แล้วป้าก็แวบลงมานี่แหละ มาเปิดหูเปิดตา มาชมธรรมชาติตอนกลางวัน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆ นะคะ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าบ้างเด้อ ดูโฆษณาให้ก็ดีเหมือนกันเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ